เล่าตำนานหลอน ตอน คืนเปิดประตู ผู้ที่ไม่ควรถูกปลุก คืนนี้เราจะพาทุกคนกลับไปยังวัดหนองคูคำอีกครั้งหนึ่ง สถานที่ที่คำสาปอายุหลายร้อยปีเพิ่งเริ่มเผยตัวตั้งแต่คืนที่พระทั้ง7รูปหายไป และคืนที่เสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ร้องสวดบทที่ไม่มีปรากฏในตำราใดบนโลก หลังจากทีมสำรวจในตอนที่แล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอด เพราะเข้าไปใกล้โบสถ์เก่ามากเกินไป หมู่บ้านรอบๆต่างพร้อมใจกันขอร้องไม่ให้ใครเหยียบเข้าไปอีก แต่เรื่องที่ทำให้ทุกคนขนลุกขึ้นอีกครั้งคือ มีชาวบ้านสองสามคน เห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาว ยืนอยู่บนหลังคาโบสถ์ในท่าเดิม เป๊ะทุกอย่าง เหมือนคืนปี 2534 คืนที่พระทั้ง7รูปหายตัวไป แต่คราวนี้เธอไม่ก้มหน้าเหมือนเดิมแล้ว มีคนเห็นเธอหันหน้าออกมาทางประตูวัด เหมือนกำลังรอใครบางคน หรือเรียกใครบางคนกลับมา คืนหนึ่ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งเล่าว่า เขาได้ยินเสียงสวดมนต์ผู้หญิงดังชัดมาก เหมือนมาจากภายในกำแพงโบสถ์ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียงไว้ แต่เมื่อเปิดคลิปดู กลับพบว่าต้นเสียงไม่ได้อยู่ในคลิปเลย สิ่งที่มีคือเสียงกระซิบอยู่ข้างหลังกล้องว่า อย่าเปิดประตู อย่าให้เขาออกมา หลายคนเชื่อว่าเสียงนั้นไม่ใช่เธอ แต่เป็นใครบางคนที่พยายามห้ามเธอ ไม่ให้ปลุกสิ่งที่อยู่ในโบสถ์นั้น เพราะสิ่งที่เธอเฝ้าไม่ใช่พระทั้ง7รูปเพียงอย่างเดียว หลังเหตุการณ์สูญหายในปี 2534 พระอาจารย์ใหญ่ที่เสียชีวิตอย่างปริศนา ได้ทิ้งบันทึกลับไว้เล่มหนึ่ง บันทึกเล่มนั้นถูกเก็บไว้โดยลูกศิษย์ใกล้ชิด และไม่เคยมีใครกล้าพูดถึงจนกระทั่งปีที่ผ่านมา ในบันทึกมีข้อความหนึ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวทถึงกับเงียบไปหลายวินาที เราไม่ได้ทำพิธีสะกดดวงวิญญาณเพียงดวงเดียว แต่สะกดทั้งหมด8ดวง ดวงสุดท้ายคือหญิงสาวที่ถูกบูชายัญเมื่อ100 ปีที่แล้ว เธอไม่ใช่วิญญาณร้าย แต่คือประตูไม่ให้สิ่งอื่นออกมา สิ่งอื่น หมายถึงอะไร คนเฒ่าคนแก่บางคนยอมเล่า แต่สั่งอย่างหนักว่า ห้ามเล่าต่อแบบเอาชื่อเสียง เมื่อ100 กว่าปีก่อน ที่ดินวัดหนองคูคำแห่งนี้ ไม่ใช่วัด แต่เป็นสถานที่ประกอบพิธีปิดประตูวิญญาณ ใช่ครับ มันคือที่คุมขังของบางอย่าง หญิงสาวชุดขาวในตำนาน เป็นเพียงบ่าวรับใช้ของเจ้าอาวาสสมัยนั้น เธอถูกหลอกให้ร่วมพิธี โดยถูกบอกว่าเป็นการอุทิศตนเพื่อปัดเป่าภัยบ้านเมือง แต่แท้จริงแล้ว เธอคือตัวกั้น ระหว่างโลกมนุษย์ และสิ่งที่ฝังอยู่ใต้โบสถ์หลังนั้น สิ่งที่ไม่มีชื่อ เพราะไม่มีใครเคยเห็นมันในรูปร่างที่เหมือนเดิม คืนเกิดเหตุปี 2534 พระทั้ง7รูปเข้าไปทำพิธีตามคำสั่งพระอาจารย์ใหญ่ แต่มีหนึ่งรูปที่ทำผิดเงื่อนไข เขาเรียกชื่อวิญญาณหญิงสาวเพื่อทดสอบ ผลคือ เธอตื่นก่อนเวลา และสิ่งที่ถูกเธอกั้นอยู่ เริ่มขยับ เสียงสวดที่ได้ยินทุกคืนฝนตก ไม่ใช่เสียงของเธอ แต่คือเสียงของพระทั้ง7รูป ที่ยังคงสวดเพื่อปิดประตู แม้ร่างกายพวกเขาจะไม่อยู่แล้ว พวกเขาไม่ตาย แต่ติดอยู่ในพิธีที่ไม่มีวันจบ จนกว่าจะมีคนทำพิธีแทน และถ้าพิธีขาดช่วงเพียง1 วินาที สิ่งที่อยู่ข้างหลังประตูนั้นจะออกมา ในตอนที่ 3 เราได้เล่าว่า ทีมสำรวจพบเสียงสวดทุ้มต่ำจากพื้นดิน และกลิ่นเหม็นศพแช่น้ำคลุ้งทั่วพื้นที่ ทีมเสียงวิเคราะห์แล้วสรุปว่า ต้นเสียงอยู่ใต้โบสถ์ไม่ใช่ข้างใน และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เสียงสวดเริ่มเบาลงเรื่อยๆ เหมือนกำลังหมดแรง ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานทางไสยเวทหนึ่งคนกล่าวว่า ถ้าเสียงสวดหยุด วัดจะไม่เหลืออะไร นอกจากหลุม หลายคนเชื่อว่า วิญญาณหญิงสาวชุดขาว ไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่ต้องการหยุดพิธี เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากการเป็นประตู เธอไม่อยากทำหน้าที่นี้อีกแล้ว ไม่อยากเป็นกุญแจที่ขังสิ่งน่าสะพรึงนั้นไว้ จึงพยายามเรียกผู้คน ด้วยเสียงสวด ด้วยกลิ่น ด้วยเงา ด้วยสายตาที่ไม่มีดวงตา ไม่ใช่เพื่อสาป แต่เพื่อขอให้มีคนเข้ามาช่วยเธอเปิดประตู เพียงแต่ สิ่งที่อยู่หลังประตูจะออกมาด้วย คืนวันที่มีพายุใหญ่ที่สุดของปีที่ผ่านมา เสียงบางอย่างถูกบันทึกได้จากนักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่าน เสียงแรก เสียงผู้หญิงร้องสวดเหมือนเดิม เสียงถัดมา เสียงพระสวดทุ้มๆที่เหมือนทะลุออกมาจากดิน แต่มีเสียงที่สาม เสียงที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เสียงข่วนพื้นซีเมนต์จากใต้โบสถ์ช้า หนัก ลากไถยาวเหมือนสัตว์ตัวใหญ่พยายามปีนขึ้นมา และหลังจากเสียงนั้น กล้องวงจรปิดบ้านชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง จับภาพหญิงชุดขาวบนหลังคาโบสถ์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ยืนเฉยๆ เธอชี้ลงไปที่พื้นใต้เท้าโบสถ์ชัดเจน ราวกับกำลังบอกว่า มันกำลังขึ้นมา พวกคุณต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนจะไม่ทันแล้ว